ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ
พบกับช่องตุ๋งหนิง ชาแนล นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เช้ามากนะคะ วันนี้ บริแกงแม่ได้พี่น้อง วันนี้นะคะ เรามาขึ้นรถนอนครั้งแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็คุณแม่ไพพราวแสงทองนะคะ แล้วก็มาน้ำแม่นิลุยชาแนล แล้วก็พอตอมเป็นคนขับรถนะคะ มาดูกันว่ารถนอนนอนสบายอย่างที่คิดไหมนะคะ ตอนนี้ก็คือเวียนหัวแห้งพี่น้องแบบสะดุ้ง มาดู reaction การนอนรถนอนกันค่ะ
ลงอย่างเดียวเลยเนี่ยบ่ได้ใส่
แบบฟงพี่น้อง
เลี้ยว เลี้ยว
แบบฟง
ก็เสียวไปเลี้ยวใส่ก็ตรงไปก็เลี้ยวหัวหอดเลยเนี่ย
รถแบบฟง
เรียกเขาแปดปีไม่หอด
คือนอนไม่ได้เลยแต่ว่าแม่นิลุยก็คือนอนนอนจนชิน
เลี้ยวไป ไปเลี้ยวเลี้ยวใส่
อันนี้เป็นรถนอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
ไปเขาแม่หัวเลย
ครั้งแรกที่ได้ขึ้นรถนอนพี่น้อง มากับคุณแม่แล้วก็พ่อต้อมน้อยร้อยล้านแล้วก็คุณครูคอปเตอร์นะคะ ก็เป็นจีเศร้าแห้งแบบว่านอนแค่สองชั่วโมงกะ
มันอย่างเดียวเลย
สิไปเอาขนอยู่
บ่ได้เลี้ยวเขาเลยเด้
บ้านพี่บอยสิริชัยนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้เราก็ถึงโพนทองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมนะคะ ป้าแล้วรับ แม่ก็คือแบบสู้ชีวิตพี่น้องมาเอาสุดแล้วก็
ไปหลายเที่ยวเด้ สองสามเที่ยวเด้บ้านบ่อยก็ได้
พาลูกๆมาเอาสุดแล้วก็นอนไปรถนอนนะคะ รถของคุณแม่แพรวพราว พ่อไหวป่ะพ่อ ไหวไหมครับ คุณต้อมน้อยร้อยล้าน คุณพ่อวันนี้นะคะ มาขับรถ
สวัสดีครับห่วงงานรับเหรอ
รับจังไดค่าดุ่งวสัน
บ่หมอมีมานั่งนอนเนาะ
คือสิได้ลงคือสิได้มานั่งบออยากลองนอนเบิงที่เพิ่นว่าสำบายสำบายมันก็คือแบบว่าฝงดงดงคือบ่น่าจะไหว ก็จะได้ลงมานั่งเบาะนั่งนะคะ ก็เลยได้ตื่น
มีบ่นอนอยู่
ครูเตอร์ ไหวบ่ค่ะ <laughs> นอนสองชั่วโมง ตอนนี้เราถึงที่โพนทองแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านพี่บอยสิริชัยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ไปเอาขนใหม่ราคาครึ่งล้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ แสงทองฟินแลนด์ต้องยิ่งใหญ่นะคะเมื่อนี้ภารกิจด่วน จากคุณแม่นิลุยแล้วก็คุณพ่อต้อมน้อยร้อยล้านเพื่อนบ้านแน่นอนขับรถมาอีกพี่น้อง โอเคค่ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ผู้หนึงไปกันผู้หนึงเขียนไอ้รถอัน เอ ที วี
สุกบ่บืดบืดห้าสิบบาทแน่เพราะว่าขึ้นราคาห้าสิบบาทแน่
ผู้นี้ก็จะว่ายังไงอยู่ผู้นี้
<laughs> ร้อยหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เลยตลาดสดนะคะนี้ล่าสุดมีสายด่วนโทรมานั่งสั่งให้ซื้อกุ้งพี่น้อง แต่ว่าอีพอบอกว่า ลองแกงมาซื้อให้ซุมันมึงดูมันสิเฮ็ดนางใดนะคะรอติดตามชมว่านาจิบูดจังไดเพราะว่าหมูเศร้านี่เมื่อคืนนี่ว่ารับปากอีแม่ว่าสิมาเอาขนนำ มันวางไหนก็แม่หมูเศร้านี่ ยังหมูเศร้า
จะปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวไม่ได้นะ
นี่ร้านนี้จะซื้อ
เออ
แม่ต้องให้หนูไปด้วยเพิ่นว่า
เสื้อนี่ นี่ไหม
ล่า
เอาอยู่นี่มันห้องกระตือน
กุ้งเหรอ
มันลงกระตือน
เนี่ย
ร้านไหนพอร้านไฟมือนี่ป่ะ
นี่ร้านนี้แหละ
อ๋อโอเคฮะ
ที่มองเห็นนี่นี่
โอเค เดี๋ยวจะลงไปซื้อกุ้งนะคะ
นี่ นั่งเลยครับต้องสี่ครับ
แล้วก็จะสิไปอัดคลิปต่อว่าบ่ซื้อให้นาง
ไปไปเลือกซื้อเอาสวยๆให้เมียนะ
โอเค
ที่กับทางเนี่ย
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูคอปเตอร์นะคะครูคอปเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมฝากไปติดตามเพจนางน้ำเลือพี่น้องเด้อครูคอปเตอร์แสงทองฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อกัน ว่าจะได้อหย่างไปให้นาง เอากุ้งครับ
ที่เรา
เนี่ยพี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ เอาไหนเอานี่บอใส่นี่บอ ดูสิ
ใส่แล้ว
เลือกอ่ะถ่ายคลิปเดี๋ยวอ้วนเลยก็ได้
ตอนนี้ตรงนี้ก็กำลังเลือกกุ้งอยู่นะฮะ ถ้าเหลืองแนวใดหรอ
อันนี้มันจะเป็นตัวเวลาเราเอาเราไม่ได้บีบนะแต่ว่ามันจะเป็นตัวแข็งๆ
อาบูอย่างไง ใหญ่มาก ไม่ตัวมึงไงใหญ่
เอาเหรอ
เออ
กุ้งก็ใหญ่ค่ะ แม่ก็สวย
เออแม่ค้าแม่ค้าก็สวยนะครับ
สวยนะคะแล้วติดไปไปตัวซื้อสองร้อยลงจริงๆแล้วขายสองร้อย
เร็วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับแม่
ตอนนี้นะคะก็มาแวะซื้อแซลมอนให้น้องเกดด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่นางมักกิน เราจะไปเซอร์ไพรส์แฟนกันค่ะว่านางจะ ว่ายังไงแบบว่าคิดตัวนางว่าอัน บ่ซื้อไปให้ อันสาหร่ายนี่พี่ขายจั่งใดคะนี่ สาหร่ายพี่ขายจั่งใดจ้ะ แม่น แม่นค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ใจดีมากนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาแวะซื้อกุ้งนำแล้วก็ซื้ออันนี้ไปกินกับส้มตำเพิ่นตำส้มตำไว้ให้เราก็เลยซื้อแซลมอนไปนำ นี่นะคะร้านซูชิอยู่เลิงนกทานะคะ เป็นร้านประจำนะคะ ที่เรามาประจำ เพิ่นแถมให้พร้อมพี่น้อง แบบน่ารักมาก มึงพุ่น ได้เยอะมาก ล่าสุดเพิ่นกำลังสิแถมไข่กุ้งให้ ตอนนี้นะก็จะเสร็จแล้วแล้วเราก็จะกลับบ้านไปเซอร์ไพรส์นาง ไปขี้ตั๋วนางว่าไงซะพี่น้อง ไปแกะเฮ็ดคลิปแกล้งแฟน แกล้งนางว่านางจะรู้สึกยังไงแบบว่านางหิวข้าวตื่นมาบ่เห็นตุ๋งหนิง มื้อคืนนี้เพิ่นรับปากว่าอันรับปากแม่ยุ้ยว่าอันสิไปอันนำว่าซั่นแต่ว่าเมื่อคืนนี้ม่วนพากันม่วนหลายนะคะ วันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสว่าเต็มที่เลยลูกว่าซั่นก็พากันเต็มที่ ก็เลยน็อกเอาท์ นี่นะคะ หน้าตา ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่บ้านกัน นางจะรู้สึกพี่เขาแถมให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ออฟฟิศแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบอกนางว่าไม่ได้ซื้อมาให้นะคะ ถ้าเบื้องหน้านางจะเป็นจังไหน เออสอ ไปยกขน บ่แล้วเนาะบ้านไหนเอามาเอามาแต่ที่นอน
เร็ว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 ออกมา แป๊บเดียวเมื่อไหร่มา
ลูกแม่ เอาเธอคือยังอยู่ในชุดนักเรียน เธอคือยังอยู่ในชุดนักเรียน ลูกแค่ลูกเร็วๆการลูกไปค้นสุด เธอ ฉันไม่ได้ซื้อมาให้นะ ปะไปค้นสุด ไปค้นค้นก่อนลูกปะลูกเร็ว ไปค้นค้น
ถ่ายคลิปให้หนัง
ใครสั่งอะไรไว้
อ๋อ หนูสั่งซื้อกุ้ง
ผู้ใดอยู่อย่างนั้นเนี่ย
โอ้แม่น่ะ รู้เรื่องเลย
ถามเขาก่อนนี่ว่าเขาซื้อมาบ่
เอาก็บอกไม่ได้ซื้อมา
แล้วเป็นอย่างคือว่าออกไปยกของซอยหมู
อ๋อน่ะกำลังจะลุกนี่ไง
โว้ยเขาคนจนแล้ว ยังอยู่ในสุนักเรียนอยู่
แม่จะให้หนูอยู่คนเดียวไม่ได้นะ แม่ต้องให้หนูไปด้วย
หนูพูดตอนไหน
ล่าสุดสิจุ่มหอดหมออันนั้น
ที่ไปโจกกินดูกอยู่ในหมอก๋วยเตี๋ยวฉัน
ผู้ใดว่าสั่งเค้ก
คนไล่มันสั่นนะแม่จะว่าบอก
คนไล่สั่ง มันตามเกียรติอะลูก
แม่แต่ว่ามันเข้าวันเดิมอยู่นะ
นะ
อืม แม่ว่ามันสั้นแต่ว่าสรุปอันเดิมมันก็เท่านี้
เธอไปเบิ่งคนกันนะ
ดูเราเนี่ยยาว
เออสีพูยาว
เกไปเปิดแอร์หน่อยหน่อย
เอามา
เป็นแล้ว
บอก
แกงลง
ทำไมสีเหลืองสวยจัง
มันต้องมีรีโมท
เอามาทุกสีเลยลูกเอามาวางเรียงไว้
อยู่ในนี้สวยเป็นสีเหลือง สีม่วงสีเขียว
แม่คือจังเหลือคนอยู่ข้างหลัง
เอาออกเอาออกเลยนะแม่
นี่เกียร์ไปเอาอยู่นี่คนชุดหนึ่ง เอามาวาง
อยู่หลังจำกันเล็กกัน
อยู่ข้างล่างสุดหน่อย อยู่ข้างล่างสุดเนี่ย
เย้
เอาเสียงคือเปลี่ยน เมืองวะเนี่ย เสียงเปลี่ยนมาอยู่ยี่หยัง หนาก็ยังหนาเขา ตอนแรกหนาบูดอึงตึงบลุกไปขนของเป็นบอ ว่าหมูบ่ซื้อมาให้ เมืองสาวสุนักเรียน ไปทูจ้าแม่แล้วก็ไปขอโทษแม่นํรับปากแล้วบ่ได้ไป เธอรับปากแม่ว่าสิไปไปอันนี้คนนะแม่ เปลี่ยนเสียงตอนแรกหน้าบูดได้ยังตึง
นี่น้องเกดจะตำ
กูแล้วว่า
จะออกไปก็จิไปตัวคุณวะ
ใจหอนนะเอานี่กิน เต็บกินลงไป เต็บด
ของใหม่อีเคบ่
มาเอาคนมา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 ไป
ำศูนย์
โอเค ว่ามาปิดคลิปให้เลย คลิปนี้แกล้งแฟนพอตอมบอกว่ายี่สิสื่อไปให้มันพอตอมว่า บัดที่นี่ก็เลยว่าอัน เออแม่ว่าก็เลยว่าซื้อไปให้มันแน่มันอุตส่าห์ตำน้ำไปถาสันละว่า
เบิร์ดล่ะ กินเบิร์ดล่ะ
เย้ย นี่นะคะได้แซลมอนมาฝากแล้วก็กุ้งแล้วก็ปูนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะไปเมียนมองนี่สักก่อน เมียนออฟฟิศก่อนพี่น้อง แล้วเราก็จะมาพันก้านอันนี้ต่อ
เสียบค่ะ
เสียงเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนเพราะว่าวันนี้
เอาเสียบขึ้นบอลเฮียเด้อ
เออมีอยู่
กระบะใหญ่กูเสียบเบิดเลยน่ะ
สวย
ตำสู่เพื่อนๆกินเลยเหรอคะ
ต แล้วอีดอก
<laughs> ล่าสุดแม่ปล่อยอีเคละหนึ่งแมทโอเคพี่น้อง คลิปนี้ไปฝากไว้ซ้ำนี้รอติดตามชมนะ แต่สีเขียวก็สวยอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารังสรรค์ผลให้ได้ดูนะคะ
ไม่สีเหลืองสวย
มันฟูดีมาก
พ่ออยู่ หมดไง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวป้อน
โอ้ยแบบสอดบักหลายหนึ่ง
ชุดต้องการนะนี่ชุดต้องการที่ได้ที่หนึ่งแล้วนี่
ใช่
นี่
สมหล่นหนาอีตัวตัว
เพื่อนบอก
อุ้ยพี่เกียรติใส่บักลายด้วยน่ะ
ขอตัวสักมีหนึ่ง
อ่า
จนมันสมัคร
คือนี้ กูอยากโดดท้องตีนหีบบางอย่างเนี่ย จะน้ำตาแตก
จนไม่สำเร็จ
อะไร เป็นอย่างเนียง
ป้าเห็นมันตุ๋ยหลายๆนึกว่ามันเสียให้ผู้อื่นไม่ให้ นึกว่ามันจะกินเองไง อ่ะก็เลยลืมคืนพ่อไปว่าก็ถือกล่องอยู่นะก็เลยบอกเรื่องอื่นไปมันก็มาป้อนมาเดี๋ยวหนูป้อนเองว่าสั่น โอ้ย
ก็เขารักเขาป้อนอ่ะก็ดีแล้ว
ปาดวาซาบิแบบคำแบบเนี้ย
ป้อนมันมีไข่กุ้งด้วยกินเข้าไป
บอ
มันมีไม่ได้จิ้มอันนี้ไม่ได้จิ้มจริงๆอันนี้สาบาน เห็นปะ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็น <laughs> สมัคร
กินแล้วก็กินเอาประมาณฉันมาช่วยสบี
โอ้ยแต่มองยาไหนก็คือหลายโพด
ไข่กุ้ง
เบิงมันต่วยเอาจนเหมือดจากที่มันเทไปได้หลายนะ ขอหัว
แต่
เสียงกับเฮีย เอาไหม
ไม่เหียจังเลย
ขอบคุณครับ
จักสิเสียไผก่อนเมื่อคืนจักสิเฮ็ดอีหยังก่อน
กินมีแห้งแล้วก็เก็บออฟฟิศซอยฉัน
อยากหัวเมียบอดอันเรียนจับอัน
แม่ เฮ้ย
มันเข้าตู้เย็นมาเลยตะลิตูดมันอยู่คุกเลยแต่มันเข้าได้วะ
อุ้ยอันอันที่ว่าอยู่อันในสองฟีก็คืออันตักกินมาเลยมัน
ไม่กินบ่ย่างเลยนะ
แบบแซ่บ
ใช่แซ่บ
นี่
แซ่บว่ะ
เดี๋ยวเปิดแอร์เดี๋ยวมันก็เย็น
แม่มันมันเป็นมันเป็นนมสด
เดี๋ยวมันก็เย็นเดี๋ยวใช่
กินเบิร์ดหันก็ตายไปเลยค่ะ
นี่
เค้กคุณยายบาท มื้อคืนนี่บ่บ่มีผู้ใดมีแห้งกินเค้กเพราะว่าแต่ละคนก็คือตุย
ผ่าตัดอยู่
ฤดูกาล
ภาพตัดตัวสิไปจกหม้อก๋วยเตี๋ยวแม่ยังบ่ฮู้อยู่
จังไหนคะ
ถ้าสิว่ามือพองมันก็สิมันก็สิถามเนาะว่าข้อยไปเฮ็ดอิหยัง
พี่การว่าฉันตีร่างกายอยู่เธอเว้ยยังโมโหเลย
ฤดูกาลคุณพ่อคุณแม่อุ้มอยู่
แม่น เธอตีลังกาอยู่เทิงเวที
มโนเป็นนาริตาแล้วหนึ่ง
<laughs> นาริตาอิหยังคือสิเป็นสีนี่
วิ
นาริตาไง
วิแรงอยู่
เจออีกี้บ่ล่ะอยากเจออีกี้บ่เฮ้ที
แรงนะ
เฮ้ที
อีกี่วะ
อีมากี้เออ
มาโนเป็นมากีบอก
ตอนหมู่ว่านาริตาก็บอกให้มานั่งอยู่ทั้งรถบังไฟ
แกล้งหมู่ดีดี สรุปแล้วก็ถือแกล้งคืนพี่น้อง
แบบเก่ง
คนหลาย
เด็กหญิงอ้วนป้าหน้ากะเปะสุดกะเปะสุดนี่สุดมันขึ้นขุนบ่มีผู้ใด
คนมากงู
มือขึ้นนี่หยังนี่สุดซักแล้วมือขึ้นนี่
เห็นบ่ โอ้ย
เราลง เราลงสารทับเราทั้งเวทีมันบ่
เออ
บ่หูซ้ำ
กองอกยวก
บ่หูซ้ำจำบ่ได้
แล้วแพงของเลยแพงกว่าบางเลย
ไปตีร่างกายยัง
แม่ยังมาหาหลาว่า อันเธออย่าสิเมาหลายเด้อว่าซั่นล่ะว่าโอ้ยฉันทำท่าเมาฉันบ่อยากกินเหล้าว่าซั่นแต่ว่า <laughs> หลังเลิกงานมันยังคืออ้วงยวกจื้ออิหยังก็บ่ได้งงมาก
แม่เห็นเป็นนกเอียง
สาวภาพตัด
นกกระชาก
ไก่ฟ้า
เดี๋ยวเราจะมา
แต่ว่าเป็นขนเล็ก
ทำอันนี้ต่อนะคะ โอเคค่ะทุกคน
ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ